สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็กลับมาสู่ โปรเจกต์พิเศษที่ผม ทำมาตลอดหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือ การพูดถึงน้องๆที่มีรายชื่อติดอันดับในงาน General Election ครั้งล่าสุดกันนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆจน หมดของกลุ่ม เซบัสของกลุ่ม Undergirl ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะข้ามบางคนไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับข้อมูลไม่พอก็ไม่รู้จะเขียนยังไงเหมือนกันนะครับก็วันนี้มาเริ่มต้นกันที่กลุ่มของ Next Girl บ้างนะครับแล้วก็ ถ้าจะข้ามไปก็ คงดูน่าเกลียดน่าดูนะครับเพราะว่าน้องได้อันดับที่33เป็น center ในเพลงของกลุ่ม Next Girl ด้วยนะครับก็คือ น้อง เหมยระพีพันธ์แช่มเจริญสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าตอนที่ประกาศน้องชื่อน้องเหมยมาติดอยู่ในอันดับที่33เนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกินความคาดหมายของใครหลายๆคนอยู่พอสมควรรวมถึงผมด้วยนะครับก็ไม่ได้ดูถูกเลยน้องเหมยไหมแต่ว่า เวลาที่เขาเต็งๆกันเนี่ยมันจะไม่มีชื่อน้องเหมยอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่า ก็ด้วยความที่น้องเป็นเด็กดีแล้วก็ ทำหน้าที่ของไอดอลอย่างเต็มที่เนี่ย ก็ทำให้แฟนคลับ รักแล้วก็อยากให้กำลังใจน้องนะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันโหวตลงคะแนนเสียงให้น้องมีรายชื่อติดอยู่ในอันดับ33จนได้เป็น center ในเพลงของ Next Girl ในที่สุด นะครับก็ถามว่าที่ผมบอกว่า น้องเหมยเป็นไอดอลที่ดีอย่างไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้องเป็นไอดอลที่ดีมากๆจริงๆนะครับมีหลายๆเรื่องที่ผม พอได้รับรู้ได้ติดตามน้องแล้วผมรู้สึกประทับใจในตัว น้องเหมยมากๆนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เรื่องแรกที่เป็นเรื่องที่ เล่าให้ฟังบ่อยเหลือเกินนะครับแต่ก็ต้องเล่าต่อไปย้ำ คิดไม่ใช่ไม่คิดย้ำให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ดีมากๆจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่า เด็กสาวที่มาสมัครออดิชั่นเข้าสู่48 Group ไม่ว่าจะเป็นวงใดก็ตามเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าทุกคนสมัครเข้ามาเนี่ยอยากที่จะ มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งนั้นนะครับน้องเหมยก็ เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่มาออดิชั่นเข้าสู่วง CGM48 เพราะอยากมีชื่อเสียงอยากได้ร้องได้เต้นได้ทำงานในฐานะไอดอลนะครับแต่ว่า ก็มี ความฝันอีกความฝันหนึ่งที่แฝงเอาไว้ก็เลยก็คือน้องไม่ใช่มาตั้งใจมาที่จะเป็นไอดอลอย่างเดียวแต่น้องอยากที่เอาเงินเดือนที่ได้จากการทำงานเป็นไอดอลเนี่ย ไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้น้องตามที่น้องเคยสัญญาไว้นะครับก็คิดว่าป่านนี้ก็คงซื้อ คอมพิวเตอร์ให้น้องได้แล้วล่ะนะครับก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับก็น่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่ชื่นชมมากๆอีกหนึ่งสิ่งก็คือน้องบอกว่า มาออดิชั่นเข้าสู่วง CGM48 อ่ะน้องก็อยากติดนะครับ มันไม่ใช่แค่ความฝันของตัวเองเท่านั้นแต่น้องก็รู้สึกว่าการเดินทางมาออดิชั่นแต่ละครั้งเนี่ยคือน้องเป็นเด็กคนฉะเชิงเทราใช่ไหมครับน้องมาด้วยตัวเองไม่ได้หรอกก็ต้องมี คุณพ่อคุณ แม่พามาส่งซึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยอยากติดอ่ะจะได้เอาเงินตรงนี้มาช่วยเรื่องของค่าเดินทางอะไรต่างๆได้นะครับก็ ชื่นชมใน ความคิดของเด็กคนนี้มากๆนะครับแล้วก็ถ้าใครตามน้องเหมยมาตลอดเนี่ยทุกคนจะทราบกันดีว่า น้องเป็น นักกีฬาน้องชอบเล่นบาสใช่ไหมครับ ถ้าใครดูรูปน้องก็จะมีรูปน้องใส่เสื้อบาสทีม ใน NBA หลายทีมเลยนะครับแล้วก็ มีลูกบาสมีอะไรประกอบอยู่เสมอนะครับแล้วก็ ด้วยความที่น้องเล่นบาสเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่คนเป็นนักกีฬาที่ดีเขามีกันเลยก็คือ ความเป็น คนที่มีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็เข้าใจเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันนะครับซึ่ง น้องเหมยก็นำสิ่งเนี้ยมาปรับใช้กับการเป็นไอดอลด้วยนะครับ ก็ มันมีหลายเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆเริ่มจากเหตุการณ์ที่ น้องเหมยได้รับคัดเลือกให้ติดเซมบัสึ ครั้งแรกในซิงเกิลที่2ของวงนะครับก็คือซิงเกิล Melon Juice ซึ่งณ เวลานั้นเนี่ยเขาก็จะมี ให้ member ที่เพิ่งติดเซมบัสึเป็นครั้งแรกอย่างน้องเหมยแล้วก็ น้องพิมพ์นะครับก็ พี่ออมเขาเปิดโอกาสให้น้องทั้งสองคนเนี่ยพูดในตู้ปลา ไม่ใช่ตู้ปลาใน Pop Up Live นะครับซึ่ง น้องสักของทั้งสองคนนะเขาพูดไปในแนวทางเดียวกันเลยก็คือ ก็ดีใจที่ได้ติดเซมบัสึครั้งแรกแต่น้องก็ ไม่รู้ว่าการติดเซมบัสึในครั้งนี้เนี่ย จะ เป็นการขึ้นมาแย่งพื้นที่ใครพื้นที่ของเพื่อนพื้นที่ของพี่ของน้องที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในหอหรือเปล่าซึ่ง ความคิดนี้เป็นความคิดของเด็กที่ดีนะครับเป็นความเกรงใจแต่ก็ต้องบอกว่า อีกมุมนึงเนี่ย มันก็ เมื่อได้รับเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำงานให้เต็มที่นะครับถึงเพราะว่าโอกาสมันก็ได้มาแล้วมันก็ต้องเต็มที่ใส่ให้สุดๆไม่ต้องเกรงใจใครนะครับ ก็แคปออมก็รีบ สอนเด็กๆในมุมนี้นะครับแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าทั้งน้องเหมยเองหรือน้องพิมพ์เองก็ตามเนี่ย หลังจากที่แคปออม สอนไปแล้วเนี่ยน้องก็เต็มที่มุ่งมั่นกับการทำหน้าที่เซบสึออกมาได้ ดีมากจริงๆนะครับนี่เป็นเรื่องแรกที่ประทับใจมากๆนะครับส่วนอีกเรื่องนึงก็เป็นเกิดขึ้นในการประกาศ เซบสึ ของ อัลบั้ม AEN Pleasure นะครับอัลบั้มที่ 1 ของวง CGM48 นะครับก็ ต้องบอกว่าการประกาศผลเนี่ย มันเป็นการ ประกาศกันภายในแล้วก็มีเทปออกมาเขาเรียกว่า มี คลิปออกมาให้ดูกันนะครับว่าการประกาศ มันเป็นอย่างไรนะครับก็ ผลของการประกาศตอนแรกเนี่ยไม่มีชื่อน้องเหมยนะครับแล้วก็ ถ้าใครได้ ติดตามน้องเหมยมาเนี่ยก็จะรู้ว่าน้องเหมยเขาชอบเพลง AN Pleasure ของ AKB48 มากๆนะครับแต่ว่า น้องคงอยากติดเพลงนี้แหละแต่พอไม่มีชื่อน้องติดเนี่ยน้อง ก็ไม่ได้รู้สึกต้องมาตีโพยตีพายโวยวายอะไรนะครับน้องก็แสดงความยินดีกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ member ที่ติดเพลงนี้ทุกคนนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นนะครับเมื่อมี member คนหนึ่งเขาตัดสินใจสละสิทธิ์ไปนะครับแล้วก็ ทำให้ น้องเหมยได้รับคัดเลือก ขึ้นมาให้ติด เซบสึในเพลงนี้แทนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็น้องเหมยเองก็ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับพอมีโอกาสมาเมื่อไหร่น้องก็จัดหนักจัดเต็มใส่เต็มที่เสมอแล้วก็ทำให้ แฟนคลับ ของวงแฟนคลับของ 48 Group หลายๆคนก็ ชื่นชมในตัวน้องมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง งาน General Election ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่น้องเหมยทำมาตลอดตั้งแต่เข้าวงจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ ส่งผลให้แฟนคลับรักและก็เอ็นดูในตัวน้องมากๆแล้วก็ช่วยกัน ลงคะแนนเสียงช่วยกัน โหวตให้น้อง มีรายชื่อติดอยู่ในระดับ 433 เป็น center ในเพลง ของกลุ่ม Next Girl จนได้นะครับก็ต้องบอกว่า ตัวน้องเองก็หวังอ่ะก็ลุ้นอ่ะว่าจะมีชื่อฉันติดไหมก็ไล่ลุ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีชื่อน้องสักทีจนน้องแบบเอ้ยคงไม่มีชื่อเราแล้วมั้งแต่ก็พอหลุดมาอันดับ33ได้เนี่ยน้องก็ดีใจมากๆนะครับก็ ก็ดียินดีกับน้องด้วยนะครับ เพราะน้องเองก็ยินดีกับทุกอันดับก่อนหน้านี้ที่ประกาศมาเรื่อยๆ เช่นกันนะครับ ไม่ได้ ก็คือน้องก็ร่วมแสดงความยินดีกับทุกคนมาตลอดนะครับ ก็รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่มีน้ำใจนักกีฬามาก ๆ เป็นไอดอลที่ คู่ควรเป็นไอดอลที่ ผมอยากให้เด็กสาวหลาย ๆ คนที่ก้าวเข้ามาอยู่ ในครอบครัว 48 Group เนี่ยมองน้องเหมยเป็นตัวอย่างว่าไอดอลที่ดีเขาควรมีน้ำใจนักกีฬาอย่างไร แล้วก็ ปฏิบัติตามน้องเหมย และผมเชื่อมั่นว่า ทุกคนจะได้ สิ่งดีๆ อย่างที่น้องเหมยได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ